เทศบาลตำบล nakhonchum จัดอบรมโครงการองค์กรไร้พุงเพื่อประเมินภาวะอ้วนลงพุงในข้าราชการและพนักงานและการดูแลสุขภาพของตนเองให้ห่างไกลโรคอ้วนค่ะ ที่ห้องประชุมสภาเทศบาลตำบล nakhonchum นายวสันต์มุนินทร์นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบล nakhonchum เป็นประธานเปิดโครงการองค์กรไร้พุงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม โดยมีเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมในโครงการกันเป็นจำนวนมาก ตามที่เทศบาลตำบล nakhonchum ได้เข้าร่วมโครงการประกวดองค์กรไร้พุงมุ่งสู่สุขภาพดี เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง และได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง ประเภทองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ซึ่งเทศบาลตำบล nakhonchum ได้ทำการวัดรอบเอวบุคลากรและพนักงานจ้างรวมทั้งหมด เก้าสิบ คน ซึ่งในแต่ละคนมีรอบเอวปกติจำนวน หกสิบสอง คน และรอบเอวที่เกินเกณฑ์มีจำนวน ยี่สิบแปด คน ซึ่งเป็นผลมาจากพฤติกรรมการบริโภคอาหารหวานมัน และเค็มเพิ่มขึ้น การรับประทานอาหารผักผลไม้น้อยลง และขาดการออกกำลังกายจึงส่งผลให้มีภาวะน้ำหนักเกินและอ้วนลงพุง ซึ่งอาจจะนำไปสู่โรคความดัน โรคโลหิตสูง โรคเบาหวานและโรคหัวใจ ดังนั้นทางเทศบาลตำบล nakhonchum จึงได้จัดโครงการองค์กรไร้พุงขึ้น เพื่อที่จะได้ประเมินภาวะอ้วนลงพุงในข้าราชการและพนักงานเทศบาลตำบล nakhonchum และเพื่อให้ผู้ที่มีภาวะอ้วนลงพุง ได้มีความรู้ในการดูแลสุขภาพของตนเอง และสามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจนสามารถลดภาวะอ้วนลงพุงได้สำหรับการจัดอบรมโครงการองค์กรไร้พุงในครั้งนี้ มีข้าราชการและพนักงานเทศบาลตำบล nakhonchum เข้าร่วมในการอบรมจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบ คน โดยมีสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกำแพงเพชร และโรงพยาบาลทุ่งโพทะเล มาเป็นวิทยากรให้ความรู้ในการอบรมค่ะ